มา
ขณะก็โค้งสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก่อนที่จะนำเสนอไป
เดียวพอ
ก็
เดียวเสร็จแล้วเราก็บอกว่านำเสนอกลุ่มเดียวก็บอก
ก็ ตอนนี้เราจะขอสรุปเรื่องตั้งแต่เช้าเลยว่าเราทำอะไรบ้าง ตั้งแต่การเราเรียนรู้ ศาสตร์พระราชา ซึ่งเป็นหัวใจ ของการ แก้ปัญหาที่เราเสนอไปห้าขั้นตอน แล้วเราก็ลองฝึก ฝึก แบ่งกลุ่มกัน เพื่อระบุปัญหาตาม ตามขั้น ขั้นตอน ตอนนี้ก็เป็น ที่แต่ละกลุ่มก็จะมีตัวแทน มานำเสนอนะครับในใน ในแต่ละปัญหาที่เราได้ ได้ คัดเลือกกันมา แล้วก็ทำเป็นโครงการกิจกรรม เพื่อแก้ปัญหา นะเพื่อแก้ปัญหา ในวันนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นกระบวนการสำคัญที่จะพัฒนาผู้เรียนนะครับ ผู้เรียนสู่ความสำเร็จโดยใช้หลักของศาสตร์พระราชาห้าขั้นตอน นะ ก็เดี๋ยวจะให้ตัวแทนกลุ่ม มา นำเสนอ แล้วก็จะมี ท่านวิทยากรผู้ช่วยมาให้คำแนะนำหรือวิพากษ์กันนะแล้วก็แลกเปลี่ยนร่วมกันนะ ก็เพื่อเป็นคำแนะนำในการปฏิบัติงาน สู่ปัจเจกต่อไปนะครับขอเชิญพี่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านวิทยากรทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนครูทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอในส่วนของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะคะ ที่เลือกนำมาก็คือสาระคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สาระที่หนึ่ง จำนวนและพีชคณิตนะคะ มาตรฐานคหนึ่งจุดหนึ่ง ตัวชี้วัดแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารทศนิยม สอง ขั้นตอนนะคะทำไมนะคะ พูดถึงก่อนว่าทำไมถึงเลือกปัญหานี้ เพราะว่าตัวเองได้ลงมือทำนะคะ ในการอัดคลิปเพื่อส่งเข้าใน ดี พี เอ นะคะ เลือกปัญหานี้เพราะว่านะคะทศนิยมเนี่ยเราเจอในชีวิตประจำวันในทุกๆวันนะคะ ก็เลยเลือกเลือกที่จะทำ พี เอ เรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าเราสามารถเจอเรื่องของทศนิยมได้ทุกที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าตลาดนะคะ ก็เลยเลือกใช้ตัวนี้กับนักเรียนนะคะ ปัญหานะคะของกลุ่มเรานะคะ กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ก็คือเด็กเนี่ยนะคะ ไม่สามารถคิดวิเคราะห์และอธิบายขั้นตอนวิธีการทำที่เป็นขั้นตอนได้นะคะ โจทย์ปัญหาในหนังสือสสวทเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างยากนะคะสำหรับเด็กป ห้า ซึ่งบางคนอย่างที่รู้กันใช่ไหมคะ เด็กเราเป็นเด็กชาวเขาเผ่าม้ง บางคนก็ยังอ่านหนังสือไม่คล่องเลยถึงแม้จะอยู่ป ห้า แล้วนะคะ แล้วก็เด็กวิเคราะห์ไม่ได้ถ้าเราไม่ แนะให้ก่อนอย่างเช่นนะคะ ข้อนี้อ่านอ่านโจทย์ดูซิต้องทำยังไงเด็กไม่สามารถตอบเราได้ เพราะบางครั้งเด็กขาดความเชื่อมั่นในตนเองที่จะกล้าตอบนะคะ ก็ต้องให้ครูแนะว่าเนี่ยเห็นไหมมีผลลัพธ์เขาบอกว่ามารวมกันอย่างเงี้ยนะคะ เรามาทำอะไรมีคำว่ากำละมีคำว่าแบ่งเนี่ยหนูต้องมาทำอะไรทั้งทั้งที่น่าจะรู้อยู่แล้วว่าถ้ามีคำว่าแบ่งก็อาจจะมาหารใช่ไหมคะ แต่เด็กไม่สามารถวิเคราะห์โจทย์ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็นี่ก็คือเป็นปัญหาที่เจอเจอจริงๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ สมมติฐานของกลุ่มเรานะคะ ก็คือถ้านำสถานการณ์จริงที่นักเรียนนะคะ ได้เจอในชีวิตประจำวัน มาตั้งเป็นโจทย์ปัญหาและแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะดังนั้นนะคะ นักเรียนก็สามารถอธิบายวิธีการแก้โจทย์ปัญหาเป็นขั้นตอนได้นะคะ ข้อที่สี่นะคะ เราก็นำมาเป็นทำเป็นโครงการใช่ไหมคะ หลักการและเหตุผลของโครงการนะคะ ก็คือว่านะคะ โดยนะคะ หลักการและเหตุผลภารกิจหลักที่สำคัญของการบริหารจัดการชั้นเรียนใช่ไหมคะ ครูก็ต้องมี ดูความแตกต่างระหว่างบุคคลใช่ไหมคะ ดูบริบทของโรงเรียนด้วยนะคะ ก็เลยนำมาเป็นตรงนี้นะคะ การฝึกทักษะพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถในการน้อมนำศาสตร์พระราชา ห้า ขั้นตอนสู่การปฏิบัติ โดยการนำสถานการณ์จริงนะคะนำสถานการณ์จริงที่นักเรียนพบเจอในชีวิตประจำวัน มาสร้างโจทย์ปัญหาเพื่อให้นักเรียนฝึกคิดวิเคราะห์หาขั้นตอนวิธีการหาคำตอบได้ด้วยตนเองนะคะ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนทางห้องเรียนนะคะ สู่คุณภาพผู้เรียนนะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งเพื่อให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงตามสถานการณ์ที่พบในชีวิตประจำวันนะคะ ข้อที่สองสร้างเวลาแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ข้อนี้นะคะอธิบายนิดนึงนะคะ สร้างสถานการณ์เวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หมายความว่ายังไงนะคะ หมายความว่าบางคนนะคะ เราจะมีใบงานให้นะคะที่ทำนะคะ คือแบบว่าบางครั้งก็กำหนดสถานการณ์ว่าไปซื้อของมาเลี้ยงวันเกิดเพื่อน เขาก็จะไปเลือกซื้อของที่ครูกำหนดมีกำหนดมาให้ บางคนก็ซื้อไส้กรอกกับเค้ก บางคนก็ซื้อแต่เค้ก แล้วเขาก็จะมาอธิบายว่าเขาซื้อไปเลี้ยงเพื่อนกี่คน ใช้เงินกี่บาท เหลือเงินกี่บาท บางครั้งหนูก็กำหนดสถานการณ์ว่าจัดกระเช้าผลไม้เพื่อไปจุดๆๆนี่คือกำหนดสถานการณ์นะคะ คือว่าบางคนก็ซื้อไปเพื่อถวายพระอย่างนี้นะคะ คือเขาก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันหน้าห้อง เราก็จะมีการนำเสนอ ก็เป็นวิธีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ว่าแต่ละคนซื้อไปทำอะไร มีวิธีการคิดอย่างไรนะคะ สาม เพื่อให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดวิเคราะห์จากการลงมือปฏิบัตินะคะ เป้าหมายนะคะ เป้าหมายของเรามีสองข้อนะคะ นักเรียนเกิดกระบวนการคิดวิเคราะห์ในการแก้โจทย์ปัญหาและหาคำตอบได้ด้วยตนเองนะคะ ข้อสองนักเรียนสามารถอธิบายลำดับขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาได้นะคะ ระยะเวลาในการเรียนนะคะ เรื่องของโจทย์ปัญหาทศนิยมจะใช้ทั้งหมดสามชั่วโมงนะคะ ขั้นตอนในการสอนในแต่ละชั่วโมงนะคะ ขั้นตอนนะคะ มันจะมีพอ อธิบายเองนะคะ ขั้นตอนของเรานะคะ ในในห้องจริงๆที่เราปฏิบัตินะคะ ก่อนเข้าห้อง เด็กๆจะรู้ตัวเองว่าจะต้องทำอะไรใช่ไหมคะ ของของของดิฉันเองนะคะ จะให้เล่นบิงโกการคูณ เพื่อเป็นการทบทวนการคูณในแต่ละวันนะคะ เด็กก็จะเอาแผงบิงโกแจกกันก่อนนะคะ พอเล่นเสร็จนะคะ เราก็จะนำเข้าสู่บทเรียน โดยการทบทวนเรื่องเดิมๆก่อนนะคะ หรือว่าเมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรมาบ้างใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะ การเข้าสู่บทเรียนเรื่องของโจทย์ปัญหา วันแรกที่เราทำเลย ในชั่วโมงแรกที่เป็นโจทย์ปัญหานะคะ เราก็อธิบายก่อนว่าวันนี้ครูมีอะไรมาบ้างนะคะ มีรถเข็นของฟาสต์ฟู้ดมา นักเรียนจะเห็นไหมว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในวันแรกๆที่สอนนะคะ เป็นให้จัดให้นักเรียนซื้อเองว่าจะเอาอะไร ให้ไปหยิบมา บางคนก็หยิบแค่สองชิ้น โดยใช้กระบวนการบวกทศนิยมอย่างเดียวนะคะ อย่างเช่นซื้อไส้กรอกชิ้นละสิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ บางคนก็เลือกที่วิธีการที่เอา สิบสองจุดสองห้า ไปคูณ แต่บางคนเลือกวิธีการบวกนะคะ เอา สิบสองจุดสองห้า บวกกันสองครั้ง ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือคำตอบที่เท่ากันนะคะ แบบนี้นี่คือวันแรก วันที่สองนะคะ เราก็สร้างสถานการณ์ที่มันยากขึ้นนะคะ โดยการมีเงินให้นะคะ คราวนี้ก็จะเกิดกระบวนการลบอีกมาหนึ่งขั้นตอนนะคะ อ่าวันนี้ครูมีเงินให้ถูกต้องไหมคะ แล้วก็ให้จับฉลากเงินว่าแต่ละคนได้เงินเท่าไหร่ แล้วมีสถานการณ์ว่าซื้อของเพื่อไปเลี้ยงวันเกิดเพื่อนนะคะ เธอจะซื้อกี่อย่างก็ได้นะคะ บางคนก็เลือกอย่างที่บอกนะคะ เลือกซื้อเค้กกับไส้กรอกก็จะเกิดกระบวนการบวก แล้วเราก็จะถามนักเรียนว่า แล้วในห้องมีเพื่อนกี่คน เขาก็จะบอกว่ามีเจ็ดคน บางคนก็บวกกันแล้วก็ไปบวกอีกเจ็ดรอบนะคะ บางคนที่ไม่เก่งสูตรคูณเลย แต่บางคนเก่งสูตรคูณก็จะนำมาคูณนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วครั้งที่สามที่นำไปสู่การอัดคลิปวิดีโอ พี เอ นะคะ ครั้งที่สามนะคะ อ่า วันนี้ก็เซอร์ไพรส์นักเรียนด้วยการอัดคลิป นักเรียนก็งงๆนะคะ ปกตินักเรียนจะบอกเบี้ยบิงโกเอง วันนั้นอุตส่าห์อัดคลิป วันนี้จะให้ใครเป็นคนขานบิงโก ครูครับ เอา ปกตินักเรียนขานเอง แล้ววันนี้ทำไมครู วันนี้อยากให้ครู เพราะครูอัดคลิปน่ะ อุตส่าห์บอกว่าอัดคลิปน่าอยากจะให้เป็นนักเรียนทำ แต่วันนี้ให้นักเรียนให้ครูทำนะคะ จากชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ อันนี้เรื่องจริงแล้วก็เอาคลิปนั้นแหละนะคะ ที่ว่าจะลงไปลงใน ดี พี เอ นะคะ อ่าวันนี้นะคะ ครูก็เปลี่ยนสถานการณ์ สองวันก่อนเป็นฟาสต์ฟู้ดนะคะ เป็นมีเค้ก มีนม มีไอติม มีไส้กรอก วันนี้ครูเปลี่ยนเป็นร้านอะไรคะ อย่างเราก็ถามไป เขาก็บอกเป็นร้านขายผลไม้ เห็นไหมคะ ครูก็จะมี ร้านผลไม้นะคะ วันนี้ครูก็จะมีสถานการณ์ให้นักเรียนใหม่นะคะ ก็คือการจัดกระเช้าเพื่อไปแล้วก็ใส่เพื่อให้นักเรียนคิดเองว่าเขาจะไปไหน มีบางคนมีอยู่คนหนึ่งบอกว่าจะไปถวายพระนะคะ โอ้คนนี้คิดไปทางมัดทางธรรมนะคะ อีกคนก็บอกไปหาเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาล บางคนก็บอกว่าไปเยี่ยมพี่นะคะ แล้วแต่นักเรียนจะคิดเอง บางคนนะคะ ได้เงินอยู่ร้อยห้าสิบไม่รู้จะซื้ออะไรก็ซื้อมะพร้าวสองลูกนี่นะคะ บางคนได้เงินเยอะหน่อยก็จะซื้อทุเรียน เพราะทุเรียนกิโลแพงหน่อยนะคะ เราก็อธิบายให้เด็กฟังว่า อย่างเช่นเนี่ยแอปเปิลน่ะหนึ่งจุดสองห้ากิโลกรัมครูติดว่าราคากิโลกรัมละกี่บาทนะคะ กิโลกรัมละห้าสิบห้าบาท นักเรียนจะคิดได้อย่างไรว่า หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัมเนี่ยหนูจะต้องจ่ายเงินกี่บาท นักเรียนสามารถบอกได้แล้วว่าต้องเอาไปคูณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนก็สามารถตอบเราได้นะคะ จากที่ให้นักเรียนคิดสถานการณ์เองนะคะ เพราะว่าโจทย์ปัญหาที่พบในหนังสือเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ เป็นปัญหาที่ซับซ้อน แต่ที่ดิฉันเลือกทำแบบนี้ก็เพราะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยคิดว่าจะเจอได้ในสถานการณ์ทั่วไป อย่างเช่นไปเซเว่น นักเรียนก็จะเริ่มรู้ละว่านมหนึ่งขวด สิบสองบาท ยี่สิบห้า สตางค์ ถ้าเขาซื้อสองขวดเขาจะจ่ายเงินกี่บาท นี่นะคะ เราก็อธิบายให้เขาฟังแบบนี้นะคะ เวลานักเรียนไปตลาดนักเรียนซื้อของเวลาเดี๋ยวนี้มันเป็นเครื่องชั่งดิจิตอลถูกต้องไหมคะ เขาก็จะสามารถคิดคำนวณเงินได้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็อธิบายให้เขาฟังว่าทำไมครูถึงสร้างสถานการณ์แบบนี้ อันนี้คือขั้นตอน เสร็จแล้วพอเสร็จแล้วนักเรียนทำเสร็จจนถึงชั่วโมงที่สามนักเรียนทำเสร็จ เราก็ถามนักเรียนนะคะ วันที่อัดคลิปนั่นเลย วันก่อนนั่นน่ะ เพื่อนแนะนำว่าเอาสามคนมันจะมีคนเก่งออกมาแล้วสามคนนะคะ คือรุ่งฟ้านะคะ ถ้าเรารู้จักก็จะมีรุ่งฟ้าวันแรกที่ออกมานะคะ ชายเตี้ย แล้วก็ออโต้ คนที่เก่งออกมาหมดแล้วค่ะ วันแรกนะคะ ซึ่งไม่ได้อัดคลิป อีกวันหนึ่งที่ครูอัดคลิป รุ่งฟ้าบอกเลยค่ะ เมื่อวานพวกหนูสามคนออกไปแล้ว อีกวันนี้ต้องให้สามคนที่เหลือ แล้วคิดดูเหลือใคร อาสู จิมมี่ นี่นะคะ แล้วก็ เออวันนั้นมีรุ่งฟ้า ออโต้ ชายเตี้ย แล้วใครอีกคน ไม่ใช่วันนั้นชายอ้ำไม่มา ใครนะ มีหกคนค่ะ และเหลือที่สามคนไม่เก่งค่ะ แล้วต้องออกมา present ให้เพื่อนฟัง แล้วเราอัดคลิปไปแล้ว หนูก็ไม่เป็นไรนะคะ ใครอ่ะ คราวนี้พอเพื่อนทำแต่ว่าอาสุกับจิมมี่ไม่เสร็จ แต่อีกคนหนึ่งเสร็จ ก็ให้อีกคนหนึ่งมานำเสนอนะคะ แล้วใครอยากจะมานำเสนอเราจะไม่บังคับเด็กนะคะ เขาก็บอกว่าผมครับ นายชัยออโต้ก็ออกมานำเสนอ present ว่าตัวเองซื้อไปไหน เหลือเงินเท่าไหร่ อันนี้ก็คือกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของนักเรียนระหว่างห้องนะคะ ว่าเขาซื้อไปไหน เขาซื้ออะไรบ้างนะคะ แล้วเหลือเงินกลับบ้านไปเท่าไหร่ อย่างเงี้ยค่ะ นี่คือกระบวนการที่คิดแล้วก็ทำนะคะ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการคิดแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง นะคะสองนักเรียนเกิดทักษะการสื่อสารนะคะอธิบายลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาได้สิ่งที่พบนะคะถือว่าประสบผลสำเร็จ ประมาณร้อยละแปดสิบ ส่วนคนที่ ทำไม่เสร็จเราก็บอกว่าเดี๋ยวชั่วโมงหน้ามาส่งแล้วเราก็ดูใบงานเขาอีกรอบก็ต้องอธิบายซ้ำนะคะเพราะเขาไม่สามารถเขาค่อนข้างจะเรียนช้ายังอธิบายลำดับขั้นตอนไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องอธิบายซ้ำนอกจากนอกเหนือจากในชั่วโมงเรียนอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะ
อันควรมีอะไรเติมไหมเชิญ
ข้างหน้ารับฟังก่อนได้ไหมคะ
ไปนั่งไปนั่งก่อน พูดได้ดีมาก ใครจะเอาวิพากษ์ก่อนผมไหม ครูเอวิพากษ์ไหม ไม่นะสายหัวนะ อ๋อช่วยกันคิด ต้องเอาคุณเนี่ยพูดก่อนนะ ไอ้ขอขอดูก่อนขอดูตัวตะกี้อยู่นะ พูดได้ดีเพราะว่าเป็นคนทำแต่ว่า เราจะชี้ให้เห็นอยู่ส่วนหนึ่งว่า มันจะเป็นยังไงนะถ้าขยายดู พูดได้ดีทำงานได้แต่ว่ายังไงก็ จะชี้ประเด็นให้เราเห็นว่า ตอนเราไปทำเนี่ยก็คงจะต้องให้มันผ่านไปที่ ที่ที่ ผ่านไปให้พวกเรามีวิทยาฐานะสูงขึ้นนะเราก็ต้องทำให้มันตรง แต่ว่าที่ทำที่พูดเนี่ยถูกแล้ว เนี่ยเนี่ยน้อง น้องกลุ่ม กลุ่มวิชาคณิตศาสตร์เนี่ย ดูถูกแล้วล่ะดูดูถูกดู อ๋อมันถ่ายไม่ได้นะ เป็นคนใช่คนเจอที่อยู่เจอได้ เจอที่นี่ไม่ได้มันมองไม่เห็น อ่าทีนี้ ดูอย่างนี้ก็ได้ เขาน้องไปดูที่ สาระที่หนึ่งใช่ไหม จำนวนและพีชคณิต จำนวนและพีชคณิต แล้วมาดูตัวชี้วัด อะไรนะสอง หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วมาดูตัวชี้วัด ดูนะ แสดงวิธีหาคำตอบตัวชี้วัดมันบอกนะ อยากให้เด็กรู้อะไรเนี่ยเขาบอกเลย เขาบอกเลยในตัวชี้วัดเวลาไปสอบ โอเน็ตสอบ เอ็น ที สอบ อาร์ ที สอบ พิซซ่า แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหา บวก โจทย์ปัญหานะ ลบ คูณ หารทศนิยม สองขั้นตอนแสดงว่า โจทย์ปัญหานี่คือ เป็นปัญหาหนึ่งที่ที่เราต้องดูใช่ไหม ไอ้บวกนี่ก็ต้องสองขั้นตอนใช่ไหม ลบ สองขั้นตอนคูณ สองขั้นตอนหารสองขั้นตอนทศนิยมต้องสองขั้นตอนด้วย ใช่ไหมถ้าเราจะต้องไปทำเนี่ยต้องไปสอนเนี่ย อ่าทีเนี้ย เราเรา นี่คือปัญหาที่ ที่น้องมาสรุปในกลุ่มนั่นนี่ น้องก็ให้ปัญหาไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วเรามาสรุปปัญหาว่า เด็กวิเคราะห์โจทย์และอธิบายขั้นตอนวิธี การทำไม่ได้ ผมพูดเนี่ยเพื่อจะให้เราได้เป็น สี่เก้า ทุกคนนะอย่างน้อยนะ เข้าใจไหมเอกเอกภาษาอังกฤษ คุณชันเนาะ ผมอธิบายเพื่อให้เป็น สี่เก้า อย่างต่ำเลยนะ เด็กวิเคราะห์โจทย์ และอธิบายขั้นตอนวิธีการทำไม่ได้ ตรงกับตัวชี้วัดไหม ผมถามเฉยๆนะไม่ต้องกลัวตอบเลยโบตรงไหม ตรงไหม ไม่ตรง เดี๋ยวที่บอกไม่ตรงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าตอบผิดแต่โจทย์เขาตัวชี้วัดจากสตทเนี่ยจากกระทรวงเนี่ยเขาต้องการให้เรา แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหานะเขาต้องการให้เด็กแสดง วิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาบวกต้องสองขั้นตอนลบต้องสองขั้นตอนคูณต้อง ทศนิยมสองขั้นตอนหมดเลย แต่ที่นี้ในเมื่อมันเยอะอย่างนี้ ที่พูดนี่กลุ่มนี้เก่งนะนี่คุณป้อนคุณคุณป้อมเก่งมากแต่ยังไม่ได้ถูกแนะนำเฉยผมก็ปล่อยให้ทำไป อย่างกลุ่ม ฉันก็เหมือนกันผมก็ปล่อยให้ทำไปก่อนเพราะ พอถูกอธิบายแล้วเนี่ย ได้สี่เก้าแน่นอน เอาจริง เพราะผมอธิบายนี่มันตรงไงผอ.เดี๋ยวผอ.แนะนำต่อ หลังจากที่เรารู้ตัวชี้วัดเนี่ยมันต้องสร้างอะไรที่ ตะกี้มีน้องเนี่ยบอกว่าต้องสร้างนวัตกรรมเราต้องสร้างนวัตกรรมให้มันมา ให้เด็กหาคำตอบของโจทย์ปัญหาโจทย์เรื่องอะไรทำไปทีละเรื่องนะ ต้องบวกอีกเรื่องหนึ่งนะไม่ใช่ไม่ใช่สอนทีเดียว ไม่ได้มันต้องทำเป็นเรื่องๆใช่ไหมต้องใช้เวลานานพอสมควร มันต้องไปดูที่แผนการสอนที่เราทำในหนึ่ง ชั่วโมงหรือในหนึ่งไหนที่เรากำหนดนะนะโอเค ทีนี้ผมบอกตะกี้เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราก็จะเข้าใจว่าเด็กวิเคราะห์โจทย์ และอธิบายขั้นตอนเขาไม่ได้บอกให้วิเคราะห์โจทย์และอธิบายขั้นตอนนะตรงไหมผมเลยบอกว่าไม่ตรง แต่กี้ผมได้ยิน คุณชันเนี่ยพูดว่าเวลาคิดคิดให้เป็นวิจัย ผมเดินเข้าไปผมได้ยินพูดอยู่ ทั้งหมดเนี่ย พี เอ ที่เราจะทำตั้งแต่ชำนาญการไปถึงชำนาญการพิเศษมันธรรมดาไงผมจะบอกว่าถ้าผ่านการอบรมรอบนี้ไปสี่วันเนี่ย ต่ำสุดที่นี่ต้องได้สี่เก้ารวมผอ.ด้วย โอเคทีนี้มาถึงสมมติฐาน สมมติฐานบอกว่าถ้านำสถานการณ์จริง สมมติฐาน สมมุติว่ามันจะไปแก้ปัญหานะในข้อเท็จจริงเนี่ย ในสุดในในห้าขั้นตอนของศาสตร์พระราชาเนี่ยขั้นตอนที่หนึ่งบอกว่า ระบุใช่ไหม ขั้นตอนที่สองก็รวบรวมใช่ไหมขั้นตอนที่สามบอกตั้งสมมติฐานเพื่อให้ไปแก้ ปัญหาที่เราเลือกฉะนั้นนี่ปัญหาที่เราเลือก ตอนนี้ตรงไม่ตรงไม่ได้เกี่ยวแล้วนะ เอนะ ผมบอกแล้วว่าพอไม่ตรงเราก็ไปดูนี่ก่อน เราก็จะแก้ต่อไปให้มันตรงทีนี้ <coughs> การนำสถานการณ์จริงที่นักเรียน เจอ ในชีวิตประจำวันมาตั้งโจทย์ปัญหาและ แก้ปัญหาด้วยตัวเองดังนั้นนักเรียนสามารถอธิบายวิธีการแก้โจทย์ปัญหา เป็นขั้นตอนได้เป็นขั้นตอนได้อ๋อเนี่ย ข้อข้อนี้สมมติฐานเนี่ยเขาเขียนตรงตรงนี้นะ ตรงนี้เขียนตรงว่าวิเคราะห์โจทย์และอธิบายขั้นตอนเห็นไหม มันมันเหมือนจะพอได้ เหมือนเฉยๆนะเหมือนเฉยๆ <coughs> ดังนั้นเวลาเราทำเนี่ยต้องทำให้คนอ่านรู้ว่าเป็นเรื่องเดียวกันนะ จะให้เขาอ่านโอ้ยไม่รู้อันไหนไปไหนไม่ได้ งานวิจัยก็เป็นงั้นโอเค เลื่อนเลื่อน เลื่อนต่อ โอเค เอ่อมาถึงโครงการโครงการเนี่ยเดี๋ยวนะวิจัยและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียน <coughs> ตัวนี้ยิ่งไม่ตรงกับ ตัวชี้วัดนะใช่ไหมชั้นยิ่งไม่ตรงแต่ไม่เป็นไรผมอธิบายเสร็จพวกเราก็จะรู้
อันนี้คิดชื่อไม่ออกค่ะก็เลยเขียนตามนั้นก่อน
นี่เนี่ยน้องตอบผมรู้แล้ว พอผมอธิบายเสร็จน้องจะรู้เลยผอ.ก็เห็นแล้วอ๋อเวลา ฉันไปทำ เอไปทำคุณโบไปทำก็อ๋อต้องอย่างนี้นะลูกต้องต้องอย่างเนี้ยมันถึงจะรู้ว่าเอาไปแก้ปัญหาอะไรคำว่าแก้ปัญหาอะไรก็คือคุณจะไปแก้ตัวชี้วัดไหนในวิคณิตศาสตร์นะ ถ้าเป็นของ ฉันเนี่ยไปแก้ภาษาอังกฤษ ถ้าเด็กอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้คุณจะไปสอนเขาให้อ่านได้ก็คือ หรือพูดได้ก็ได้เนี่ย Speak English Communication เนี่ยมันจะเป็นยังไงต้องแปลให้มันตรงอ่ะโอเค <coughs> เสร็จแล้วส่วนหลักการและเหตุผลเนี่ยก็เดี๋ยวผมอ่านดูเดี๋ยวผมจะเห็น กิจกรรมหลักที่สำคัญของการบริหารจัดการชั้นเรียน ฝึกทักษะคุณภาพผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถในการน้อมนำศาสตร์พระราชาห้าขั้นตอน อืม <coughs> โอเคไม่เป็นไร เขียน ตัวตัวนี้คือ เราพยายามที่จะบอกว่ามีเหตุผลยังไงอ่าต่อไปไปขอขอดูวัตถุประสงค์ <coughs> วัตถุประสงค์เรามีสามข้อใช่ไหม ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเพื่อ เพื่อผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงตามสถานการณ์ที่พบในชีวิตประจำวัน ข้อสองเพื่อสร้าง สร้างในเวลา
เจดี
นะ เพื่อสร้างเวทีแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของนักเรียนที่ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ตามสถานการณ์จริง เพื่อให้ผู้เรียนเกิด
กระบวนการ
กระบวนการ
คิดวิเคราะห์
คิดวิเคราะห์จากการลงมือปฏิบัติจริง มันยังไม่ตรงกับ เอายึดตัวชี้วัดเลยแล้วกันยังไม่ตรงกับตัวชี้วัดเพราะตัวชี้วัดเขาให้ทำ
วิธีหาคำตอบในตัวปัญหา
อ่าวิธีหาวิธีใช่ไหม
แสดงวิธีหาคำตอบ
โอเคโอเคเอาเป็นเข้าใจกันแล้วกันครับแสดงว่ายังไม่ตรงฉะนั้นวัตถุประสงค์พอมันไม่ตรงมันจะไปแก้ได้ไหมไม่ได้ โอเค ผมพูดเล่นเฉยๆนะไม่มีอะไรอ่ะต่อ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  เอาแผ่นถัดไป ที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยไม่ต้องตกใจว่าเราทำไม่ได้นะเรานั่นแหละจะทำได้ โอเคทีนี้ไปที่เป้าหมายใช่ไหม แสดงว่าที่นี่โครงการมีทั้งวัตถุประสงค์มีทั้งเป้าหมายเนาะ เป้าหมายเราก็จะเป็นว่านักเรียนเกิดกระบวนการคิดทักษะโจทย์ปัญหาและหาคำตอบได้ด้วยตนเอง นักเรียนสามารถอธิบายลำดับขั้นตอนด้วย ระยะเวลาดำเนินการสามชั่วโมงโอเคไปไม่เป็นไร ต่อต่อสิ ระยะเวลาสามชั่วโมงแสดงว่า สามชั่วโมงนี่มันต้องอยู่ที่แผนการจัดการเรียนรู้เราก็ไปเขียนทั้งบวกลบคูณหารแล้วก็ทศนิยมสองขั้นตอนนั่นแหละต้องทำให้เสร็จในนี่นะ ขั้นตอนการอธิบายเขียนดีบอกว่าขั้นตอนอธิบายเอา ฉะนั้นตัวอธิบายเอาเนี่ยเราต้องไปเริ่มนั้น หนึ่ง <laughs> คุณโบจะมาลอสิ เดี๋ยวผมจะลืมคำพูด ฉันฟังนะ ขั้นตอนที่จะไปแก้ปัญหาตามตัวชี้วัดเนี่ยหนึ่งจะต้องทำไง ก็เรื่องจริงที่ที่ ที่ที่พูดเลย เรื่องจริงที่พูดเลยถ้าคุณมาเริ่มที่แบ่งแบ่งกลุ่มใช่ไหมเมื่อกี้บอกเด็กมีหกคน แบ่งกลุ่มละแปดคนเป็นสามกลุ่ม ได้ไหม ไม่ได้ นี่นี่พูดเหมือนท่านอมรพูดตอนเช้าว่าผมไปดูไปซื้อเนาะ รุ่นผมมีซื้อนะซื้อแผนการสอนมาสอนเพราะตอนนั้นเขาจะประเมิน ครูดีเด่นท่านผอ เราก็ไปซื้อมาแล้วก็ลอกเพื่อให้กรรมการมาเผื่อมันไม่ตรงกับเราไงกรรมการมาอ่านเนี่ยมันผมพูดตะกี้เด็กผมมีหกคนสมมุติผมก็บอกแบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มละแปดคนสามกลุ่มมีเด็กหกคนโอเคเนาะแล้วก็แบ่งกลุ่มแล้ว ทำยังไงต่อมันก็ปื๊ดปื๊ดมา ตะกี้ตัวชี้วัดบอกว่าบวกก็เป็นพูดเรื่องบวกไป ลบก็ลบไปคูณก็อะไรก็ว่าไป ผลที่คาดว่าจะได้รับ ผลที่คาดว่าจะได้รับเนี่ย <coughs> เราต้องมองอย่างนี้นะ ผลที่คาดว่าจะได้รับเนี่ย มันจะไม่ใช่เป็นวัตถุประสงค์เป็นเป้าหมายนะ มันต้องเป็นผลจากว่าสมมติว่าทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะได้รับอะไร ก็คงคิดได้ว่า คิดให้เป็นบวกก็ได้นะ คิดให้เป็นลบก็ได้ เป็นบวกก็อาจจะพูด ผลที่คาดว่าจะได้รับถ้าเป็นบวกก็คือสมมติว่าเด็กทำตรงตามตัวชี้วัด เด็กสามารถที่จะไปสอนคนอื่นได้ไหมคาดที่คาดนะ คาดว่าจะได้รับนะ มันคาดว่าจะได้นะ ไอ้ตัวมันได้คือวัตถุประสงค์ ไอ้นี่มันคาดว่าจะเกิด เหมือนกับที่เราโรงเรียนปางจุ้นเราเนี่ย
ปางงุ้น ปางงุ้นค่ะ
ปางงูนอ่ะเพียงงองูเพียงงองูเด็กมันจบมสามคาดว่าคาดว่าอะไร คาดว่าเขาคงไปเรียนต่อนะเขาไม่เรียนต่อก็ได้นะ เพราะเขาจบการศึกษาภาคบังคับตั้งแต่ภาคบังคับมไหน
มสาม สูงห้าปีมสามภาคบังคับค่ะ
ภาคบังคับใช่ไหม
ค่ะ
เขาเรียนต่ออีกก็ได้ไม่เรียนต่อก็ได้ แต่มันคาดอะไรมันคาด เราก็คาดอีกต่อว่าเขาจะไปเรียนสาย
อาชีพ
อาชีพ
หรือสามัญ
เออหรือสามัญก็ว่าไป <coughs> เกิดทักษะการสื่อสารอธิบายลำดับขั้นตอน ตัวนี้เขาเขียนดีมากนะสื่อสารเนี่ยคนเขียนเนี่ยมองว่าเด็กจะไปอธิบายให้เพื่อนฟังได้ แต่ว่าในตัวชี้วัดเขาไม่ได้ต้องการหรอก ผมพูดเฉยๆนะเพื่อให้เราเห็นว่า เขียนอะไรก็ตามเขียนให้ตรง
น่าจะต้องเป็น
เขียนให้ตรงแต่ถามว่าพอมันไม่ตรงอย่างนี้ผิดไหมไม่ผิดไม่ผิด
อธิบายลำดับ
แต่ว่าถ้ามีโอกาสมาอธิบายเหมือนน้องเนี่ย คนที่ฟังจะรู้เรื่อง แต่ไม่ได้อธิบายเหมือนคนอื่นเนี่ยเขาไม่รู้เขาก็จะไม่เห็นมันตรงเลยผมไม่เห็นตัวชี้วัดมันบอกให้สื่อสารเลยมันบอกให้วิเคราะห์ตอบโจทย์ปัญหานู่นอย่าลืมว่าภาษาไทยใครนะภาษาไทยนี่ไง
แยก
<coughs> อย่าลืมว่าภาษาไทยเนี่ยพูดอะไรพูดตามนะนะถ้าบอกโจทย์บอกว่าวิเคราะห์ก็คือวิเคราะห์นะใช่ไหมวิเคราะห์คือคิดแยกแยะใช่ไหมถ้าสังเคราะห์จึงรวมเข้ามาใช่ไหมนั่นแหละนี่เขาให้อธิบายการแก้ก็ต้องไปอธิบายอีกจ้ะหมดยังหมดยังโอเคต้องปรบมือให้กลุ่มละกลุ่มคุณเอกลุ่มเนี่ยคุณทำได้ดีมาก
อ่า เติมนิดนึง ก็อาจารย์เดินไม่ผิดหรอก การเริ่มต้นที่ดีนะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีและสุดยอดเพราะเราเริ่ม คิดเป็นของข้าพเจ้า และขณะนี้เราก็กำลังที่จะปรับประยุกต์เมื่อกี้ท่านดร.สุพลพูดเมื่อกี้ ปรับประยุกต์ใช้ ถ้าไม่มีตัวนี้ จะปรับประยุกต์ใช้ไม่ได้เลย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นในการทำงานนี้ มีงานเสนอแต่มี ผอ.เชี่ยวชาญมาให้ข้อเสนอแนะ อย่าลืมเขียนไว้ด้วยเด้อ อันนี้ดร.สุคนโหติเกต ให้แนวทางการพัฒนาตนเองนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยที่อาจารย์เริ่มทำตรงเนี้ยก็คือ ครูผู้ช่วย ปัจจุบันได้เรียนรู้ในการวิเคราะห์หลักสูตรเขียนแผน อย่างเข้มแต่ณวันนี้เรามีแค่แผนก๊อปปี้กันมา แต่ไม่เคยเป็นของข้าพเจ้าแต่พรุ่งนี้ค่อยว่ากันเสร็จปุ๊บขึ้นมาเนี่ยอาจารย์นำเสนอเมื่อกี้ เริ่มที่จะปรับประยุกต์จากท่านดร.สุพลพูดเมื่อกี้ นะ เดินทางเดียวเมื่อกี้ เดินให้จนกระทั่ง ถึงสี่สิบปี เชี่ยวชาญพิเศษไม่หนีไปไหน มองเห็นยัง เพราะเราเอาเริ่มต้นมาแล้วใช่ไหม แล้วถ้าเด็กจนกระทั่งเด็กโรงเรียนเนี้ยสามารถตั้งโจทย์ปัญหาได้เหมือนที่พูดเมื่อกี้แสดงที่ทำโจทย์ปัญหาได้ สุดยอดของการเป็นครูมืออาชีพเลยเพราะเราต้นที่ปัญหาดีแล้วเสร็จปั๊บขึ้นมาเราก็ได้เริ่มพัฒนา จากตรงนี้ เสร็จปั๊บขึ้นมาเราจึงคิดค้นปรับเปลี่ยนจากตรงนี้เสร็จปั๊บเราก็จะเป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงจากตรงนี้ เดินในจนที่สุดจนกระทั่งเสีย เชี่ยวชาญพิเศษไม่หนีไปไหน แต่เราจะไปจับเรื่องวันนี้จับไปนี่ เดือนปีหน้าจับอีกเรื่องหนึ่งเดินตรงนี้ให้ได้เรียกว่าความเป็นเชี่ยวชาญจะต้องเดินทางเดียวให้จนสิ้นสุดนะ นี่จุดเริ่มต้นนะมีอะไรพูดไหมบอเชิญ มาทางแนะนำนี่ต่อนะ
เป็นวิทยากรจำเป็นวันนี้
เอาเอา
<laughs> ก็
ที่ผมส่งไปขึ้นให้หน่อยนะจะได้ดู
ขอบคุณ